เอาแล้วผมมาดีผู้ชมทุกคนนะผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเรียนต่อผมก็เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปกลับรถก่อนนะผมก็เป็นงานลาดเป็นงานกัดถนนนะผมนะครับผม ก็เดี๋ยวเอารถคันนี้ไปกลับรถก่อนนะครับ ผมจะจามว่ะทุกคน <laughs> เดี๋ยวกลับรถนะผมกลับรถก่อนยืด ผมจะจามว่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ โอเคโอเค <laughs> โอ้โหเอามาเรียนต่อผม หายแล้วเดี๋ยวจามก็เฮ้ยเบรก เดี๋ยวจามค่อยเดี๋ยวจามค่อยหันหน้าออกนะครับ <laughs> โอเคแล้วก็เปิด control นะผม แล้วก็เปิดไอ้ตัวนี้แววนะครับผม เงี้ยแล้วก็เดินแวว เดินให้ตรงๆครับผมปึ๊บปึ๊บ ผมเลี้ยวนิดนึงนะผมเลี้ยวนิดนึงนะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้องนั่นไงนั่นไง นี่แหละถ้าเลี้ยวอ่ะถ้าเลี้ยวจะเป็นแบบนี้แหละแต่ว่าเงินเราก็เยอะแล้วนะเงินเราก็เยอะแล้วนะ เราจะไปแคร์มันทำไมเนี่ย <laughs> เราก็กัดไปเลยกัดไปชิวๆเลยนะครับผม กัดไปชิวๆเลยแต่ว่าเงินขายยางมะตอยนี่ได้เยอะกว่าขายหินอีกนะครับ ขายยางมะตอยเนี่ยนะครับผมได้เยอะมากนะผมได้เยอะมากนะ โอ้โหผม ตั้งรถไม่ตรงเองแหละนะครับปื้อเอาหันมาแม่งเลย <laughs> หันมาแม่งเลยช่างมันช่างมันมันให้มันออกไปเถอะช่างมัน นะครับช่างมันช่างมันโอเคเรียบร้อยผมมาแล้วผมจะถอยกลับแบบตรงๆให้ดู ตรงนี้เราไม่เอาผมเรามาเอาตรงนี้ลืมปิดลืมปิดโอ้ยตายแล้วลืมปิดอันนี้ก็ปิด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  ลืมครับผมลืมโอเคผมจะ ให้มากัดตรงที่แดงๆก่อนนะผมตรงที่แดงๆก่อนนะ โอเคประมาณนี้ถอยไปน่าจะตรงนะ ประมาณนี้ผมปึ๊บโอเค ประมาณนี้ครับผม โอเคปื๊ดปึ๊บโอเคมา ให้มันถอยตามเรามาเลยผมขี้เกียจกลับรถแล้ว นะผมถอยมาเลยถอยมาเลยลูกพี่ถอยมาเลยก็มันเต็มก็ขายผมมันเต็มก็ขายนะครับเต็มก็ขายนะครับถอยมาโอ้เนี่ยรถละ15,000เห็นไหม โอ้ดีผมมันแพงดีนะผมมันแพงดีนะ ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา มันก็ถอยตรงอยู่นี่หว่าว่าจะว่าไปเนาะ มันก็ ไม่เหมือนภาค2นะครับภาค2นี่แม่งถอยเบี้ยวชิบหายนะครับ <laughs> ถอยโคตรเบี้ยวนะทุกคนนะ ตึ๊ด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 นะครับผม โอเคหมดเรียบร้อยผมปิดครับผมปิดแล้วก็ไปปิดตัวนั้นด้วยนะครับผมไป แม่โอ้โหดูดิดูการเลี้ยวของเขาดิ โอ้ชอบมากครับภาค3นี่โอ้โหแบบ เลี้ยวได้ดีมากเลย ภาค2นี่ไม่เป็นตาชี้แตกครับ <laughs> เลี้ยวก็ไม่ตรงเอ้ยเลี้ยวก็ช้าผมเลี้ยวก็ช้านะครับ แวบ เลี้ยวช้ามากครับผมภาค2นี่เอาเดินดิไอ้น้องนั่นแหละ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็กัดถนนเฉยๆครับผมคลิปที่แล้วเราย้ายใช่ไหม คลิปที่แล้วเราเสียเวลากับงานย้ายมากเลยเดี๋ยวผมเอารถเข้าก่อนนะ ผมเอารถเข้าก่อนอันนี้ก็กัดไปเรื่อยๆ เอารถขนของเข้าไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวผมว่าจะซื้อให้มันตังค์หมดอ่ะทุกคน <laughs> ผมเสียดายตังค์ครับผมทำงานมาเหนื่อยๆเราจะไปให้มันฟรีๆได้ไงครับผมมาเดี๋ยวเรามาช้อปปิ้งซื้อของดีกว่านะครับ ก็เราจะซื้อรถ ให้มันตังค์หมดครับผม ก็ซื้อทุกคันอ่ะซื้อแบบว่าซื้อรถให้มีทุกคันอ่ะเดี๋ยวผมขอไล่มาจากด้านหลังมาด้านหน้าก่อนแล้วกันนะผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บมีรถอะไรยังไม่มีรถคันนี้ ซื้อไปยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีซื้อไป รวยครับผมรวยนะครับรวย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 อันนี้ยังไม่มีซื้อไป รวยครับผมรวยนะครับโอ้โหคันไหนยังไม่มีอันนี้ยังไม่มีซื้อไปโอเค รวยครับผมรวยรวยอันไหนยังไม่มีอีกเอ้ยอันนี้ยังไม่มีซื้อไปอ๋อเงินไม่พออีกโอ้โหเหลือ 30,000 โอ้ช็อปเพลินครับผมช็อปเพลิน <laughs> ช็อปเพลินนะผมโอ้โหหมดแล้วผมเหลือ 30,000 เอาทำอะไรดีวะ ซ่อมแมคโครซ่อมแมคโครเหรอ ซ่อมแมคโครเอ้ยซ่อมแมคโครซ่อมแมคโครบ้าอะไร ซ่อมแมคโครกี่หมื่นนะตอนนั้นซ่อมแมคโครกี่หมื่นวะ นี่ผมซ่อม เท่าไหร่ โอ้โห 46,000 ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหตายทุกคน <laughs> เงินไม่พอครับผม โอ้โหอะไรของพี่แกมาถ้ามันเถอะหักไปเถอะ เงิน 30,000อ่ะ โอเค เอาไอ้บ้านี้ก็มาเต็มอีกโอ้ยผมยิ่งไม่อยากให้มันหักอยู่เราก็ไปซ่อมแมคโครดิ จะยากอะไร <laughs> ว่ะฉลาดเหมือนกันนั่นเนี่ยเราเนี่ยเราก็ฉลาดเหมือนกันนั่นเนี่ยซ่อมแมคโคร 46,000 โอ้โหเรียบร้อยหมดเลยครับผม เนี่ยเราก็ฉลาดเหมือนกันนั่นนี่นะผมป้าย กัดต่อผมกัดต่ออ้าวเดี๋ยว ไม่วิ่งตามหรอพี่ไม่วิ่งตามหรอพี่ไปดิ ไปดิน้องเอ้ยนอ จะแม่นนอ จะแม่นยาก โอเคผมเลี้ยวมาฝั่งนี้เลยแล้วกันเนาะเพราะว่าเราก็ไม่ได้พึ่งเงินอยู่แล้วนะผม ตึ๊ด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 เอาติดติดเอาติดเอาเดี๋ยวผมบังคับให้พี่เดี๋ยวผมบังคับให้เอา เอา อะไรของพี่แกครับเนี่ย โอเคแล้วผมจะปิดรถคันนี้ก่อนนะผม โอเคแล้วผมจะถอยก่อนนะปิดสวิตช์ตัวกัดด้วยผมถอยมา แวบแวบแวบโอเคเอาบอกให้ปิดสวิตช์ตัวกัดก็ไม่ปิด แวบแวบเดี๋ยวตั้งลำดีๆก่อนนะผม ตั้งลำดีๆแล้วก็ค่อยถอยออกไปนะผมค่อยถอยแวบโอเค แวบโอเค มา โอเคโอ้มันเอาไปล่ำไป400,000เลยว่ะทุกคน มันล่ำไป400,000เลยนะครับแม่ถอยไปลูกพี่ ถอยมา วืดโอเคเราก็จะถอยไปเรื่อยๆครับผมมา เราไม่เหนื่อยเราไม่เมื่อยนะครับโอ้โหผมว่าไม่น่ารอดว่ะป้ายนั้น ลาก่อนลูกพี่ผมว่าให้เขามาอยู่ฝั่งนี้ดีกว่าว่ะเดี๋ยว ผมก็โง่เองเนาะให้เขามาอยู่ฝั่งโล่งๆนี่ ตรงๆโล่งๆนี่ โอ้โหทำไมไปให้เขาไปอยู่ที่แคบๆอย่างนั้น โอ้โหอะไรของพี่แกครับเนี่ยอ๋อน้ำมูกผมบอกแล้วทุกคน มันออกได้ไงอย่าบอกนะว่าผมเป็นหวัดเนี่ยอย่าบอกนะว่าผมเป็นหวัดเนี่ยทุกคนไม่นะเดี๋ยวจะอัดคลิปไม่ได้โอ้โห กดผิด <laughs> จะกดเบรกไปกดคันเร่งใช่ เบรกเอียกโอเคก็มันเคยชินไงเนาะ เปิดกัดเปิดสวิตช์ นุ่นนุ่นนุ่น ทำไมพี่แกไม่กัด โอเคกัดแล้วผมถอยแนนตาตา ถอยมาผมถอยมา โอเคโอเค ถอยไปเรื่อยๆผมถอยไปเรื่อยๆนะครับ เราอัดได้กี่นาทีแล้วเนี่ย7 นาทีเพลินดีเหลือเกิน ตืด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 ไปเรื่อยๆผมใครที่ไม่ชอบรถกัดถนนก็ไม่เป็นไรผม ก็ผมชอบนะครับ <laughs> นะครับผมไปเรื่อยๆผมไปเรื่อยๆโอเคพอ จอดครับผมปลดล็อก ปิดสวิตช์เดินหน้าผม ตั้งลำใหม่ครับผมตั้งลำใหม่น่าจะเป็นรอยสุดท้ายแล้วนะครับ น่าจะรอยสุดท้ายแล้วมั้งนี่ผมว่านะ โอเคปึ๊บโอ้โหไกลมาก เปิดสวิตช์ครับผมเปิด control ปึ๊บเดินครับผมไป แม่โอเคเราก็จะเดินไปครับผมปึ๊บเดินไปตรงๆนะครับปึ๊บเอาเลี้ยวสักหน่อยนึงเอาเลี้ยวสักหน่อยนึงหยุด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  ดูมองในรถครับผมปึ๊บที่จริงมันต้องไปขับฝั่งนู้นนะ เอ้ยมันเต็มแล้วเหรอขอโทษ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 โอ้โหเต็มแล้วก็ไม่บอก โอเคไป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  เสร็จสักทีเถอะพี่เสร็จสักทีเถอะ โอเคครับผมเรียบร้อยครับผมนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอเคแล้วก็ เขาบอกว่าให้เดินรถออกจากบริเวณตรงนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินรถออกกันเลย ไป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  เดินรถออกครับผมเดินรถออกมาดูการเปลี่ยนแปลงครับผมแทนแทนป้าบ โอ้โหนี่ครับผม ที่จริงมันต้องไปทำหน้าบริษัทไอ้นั่นนะ บริษัทส่งเหล็กอ่ะบริษัทผลิตเหล็กนะผมก็โอเค ก็มาขุดนะผมก็เป็นว่าเสร็จพิธีครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะผมก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาขุดกันนะผมก็คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม